ทำนายดวงชาวราศีธนู กับชาวลัคนาธนูในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 15 มกราคมของทุกปีนะคะ คลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งราศีธนูกับชาวลัคนาธนูค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวง ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ประจำเดือนกรกฎาคม กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วไปที่ Playlist แล้วก็ไล่เลือกดู วันนี้เอ๋จะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงในเดือนสิงหาคมให้กับท่านค่ะ ท่านจะสมหวังในความรัก และสิ่งนี้มันไปปลุกความอิจฉาริษยาในจิตใจคนบางคน เพราะว่า คุณ มี เนื้อคู่เนี่ยผัวเมีย ราชาดาบ ราชินีดาบ ราชินีถ้วยกับราชาถ้วย คุณสมหวังในความรัก สิ่งนี้มันไปทำให้คนเนี่ย เขาอิจฉา คุณควรจะเลือกคบเพื่อน ไม่งั้นคุณก็อาจจะเดือดร้อน ช่วงเวลานี้เนี่ยนะ ในเดือน สิงหาคมนี้ คุณควรจะปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเป็นมิตร ไม่ควรให้เงินใครยืม คุณจะถูกคนรอบข้างอิจฉาริษยา ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ฝนตกฟ้าร้อง ฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้อง ดูเหมือนว่า ท่านจะประสบความสำเร็จ แต่ มันดูเหมือนว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่อง แต่จะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทำให้คุณเนี่ย ไม่ได้เงิน หมายความว่าเหมือนคนน่ะเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นภรรยาที่อ่อนโยน เป็นสามีที่อ่อนโยน คุณ มีคนอิจฉาคุณ คุณจะประสบความสำเร็จในด้านความรัก ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ครอบครัวของท่าน ครอบครัวของท่านมีความสงบสันติอยู่เย็นเป็นสุข สาวโสด หนุ่มโสด ความรักอันนุ่มนวลจะถูกสร้างขึ้น ในบางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาของการแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรส ความรักของคุณจะเจริญเติบโตงอกงาม เป็นช่วงที่คุณน่ะคิดอยากจะแต่งงานมีลูกสร้างครอบครัว มีคนอิจฉาริษยาคุณ คุณควรทำบุญให้กับมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้า สาวโสด หนุ่มโสด สาวโสด หนุ่มโสด ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณน่ะ มีอารมณ์แห่งความใคร่ปั่นป่วนเกาะกลุ่มจิตใจ คนหนุ่มสาวเนี่ยจะหมกมุ่นในเรื่องความรัก หัวใจของคุณเนี่ยจะถูก คร่ากุมไปด้วยอารมณ์แห่งความใคร่ สาวโสดหนุ่มโสดจะได้เจอเนื้อคู่ที่เหมาะสม ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่จากคนรัก ในเดือนสิงหาคมเนี่ย ท่านมีเกณฑ์จะได้เที่ยวกลางคืน คุณจะมีความสุขสนุกสนาน ในบางท่านเนี่ยอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัว คุณจะมีความสุขสนุกสนาน จะได้ ร้องเพลงเต้นรำ อาหารดีดนตรีไพเราะ มีคนอิจฉาคุณเพราะเขามองว่าคุณเนี่ย โชคดี มีคนหมั่นไส้คุณเพราะเขาเห็นว่าคุณเนี่ยหยิ่งเกินไปเลยมีคนไม่ชอบ มีคนมองว่าคุณน่ะ นิสัยหยิ่ง แต่จริงๆคุณไม่ได้หยิ่ง คุณจะปลอดภัย ถ้าคุณเลือกคบเพื่อน คุณควรจะใช้สติปัญญาในการเลือกคบมิตรนะ ไม่งั้นเนี่ยจะเดือดร้อนได้ ท่านควรใช้สติปัญญาในการเลือกคบมิตร งานด้านตัวแทนฝ่ายขาย งานด้านค้าขายเจริญรุ่งเรือง การเงินมั่นคง คุณจะมีความสุขในด้าน ความรักและเรื่อง เซ็กส์ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจของท่านจะเจริญก้าวหน้า ท่านที่มีธุรกิจส่วนตัว ท่านที่เป็นชาวไร่ชาวนาปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ จะได้เงินดี การพนันเล่นได้ ท่านจะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านสามารถหาเงินได้สองทาง คนที่ทำอาชีพเป็นพวก เภสัชกร ปลูกสมุนไพร พวกชาวไร่ชาวนา พวกที่มีอาชีพขายเนี่ย ขายเครื่องสำอางเนี่ย ขายน้ำหอม ขายท่านที่ทำอาชีพเป็นพวก ขายอาหารเสริม ขายเครื่องสำอาง ขายยาสมุนไพร ขายพวกยารักษาโรค คนที่เป็นเภสัชกร คนที่เป็นแม่ค้า ขายเครื่องสำอาง ขายครีม ขายยาสมุนไพรเนี่ย จะได้เงินก้อนโต ท่านจะหาเงินได้สองทาง ความรักของท่านเนี่ย ก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับการแต่งงานเข้ามาด้วย ถือว่าดวงค่อนข้างดีค่ะ ไม่มีอะไรน่า กังวล มาดูกันต่อนะคะ เหมือนคุณน่ะอยากจะกลับไปเรียนหนังสืออ่ะ เหมือนว่าคุณน่ะมีความคิด อยากจะกลับไปเรียน ต่อ คุณน่ะมีความคิดอยากจะกลับไปเรียนต่อ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณน่ะกำลังวางแผนเกี่ยวกับ การสร้างความก้าวหน้า Get the picture get the big picture world from above แบบคุณกำลังวางแผนอะไรสักอย่างอยู่ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเหมือนคุณอะมองภาพใหญ่อะโอ้คุณกำลังวางแผนใหญ่เลยคุณกำลังมองภาพใหญ่เลยเนี่ยมองแบบภาพใหญ่ คุณกำลังวางแผนทางธุรกิจ ท่านกำลังวางแผนทางธุรกิจ เหมือนคุณกำลังมองว่า คนต่างชาติเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเยอะ คุณอยากจะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคน ต่างชาติคุณอยากจะไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มคุณอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวแต่มันมีอุปสรรค ทุกวันนี้คุณก็สนุกสนานร่าเริงแจ่มใส มีความสุขดี คุณเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ เป็นคนที่ ทำงานด้านการเกษตรดี ปลูกดอกไม้ปลูก ต้นไม้ปลูกพืชปลูกสมุนไพร คุณมีความสนใจเกี่ยวกับพืช ปลูกว่านมงคลปลูกสมุนไพร คุณมีความสนใจเกี่ยวกับพืชสมุนไพร คุณจะได้เจอหมอดูเก่งๆคุณอยากจะ กลับไปเรียนต่อ คุณอยากจะเรียนต่อในระดับปริญญาโท ปริญญาเอก คุณอยากจะเรียนต่อ คุณอยากจะไปหาหมอดู คุณอยากจะปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแมวคุณอยากจะปลูกผักคุณอยากจะเลี้ยงไก่เลี้ยงแมวเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงปลา คุณ มีการวางแผนน่ะ และการวางแผนเนี้ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนด้วยคุณมีการวางแผนคุณมีการวางแผนบางอย่าง ซึ่งคุณน่ะจำเป็นที่จะต้องหาความรู้โดยการเก็บตัวเนี่ยอ่านหนังสือ คุณอยากจะเก็บตัวเรียนหนังสือหรือคุณอาจจะมีแผนอะไรบางอย่างเช่นอยากจะไปเรียนดูดวง เนี่ยอยากจะไปเรียนอะไรสักอย่างเนี่ยไปเรียนหนังสือ เนี่ยอยากจะปลูก ผักไว้กินที่บ้านคุณอยากจะ เดือนสิงหาเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นการปลูกเนี่ยนะ ฮาเวสน่ะเหมือนกับว่าเป็นคนที่รักสันโดษคุณเป็นคนรักสันโดษไม่ชอบยุ่งวุ่นวายกับใครคุณอยากจะปลูกผักไว้กินเองแล้วก็เลี้ยงแมวส้มสักตัว คุณอยากจะเรียนต่อให้จบ คุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง คุณสนใจทางด้านดาราศาสตร์โหราศาสตร์ แต่ว่าสิ่งที่คุณวางแผนเนี่ยมันเป็น narrow pathway มันเป็นเส้นทางที่อันตราย เป็นเส้นทางที่คับแคบอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ย มันก็มีอุปสรรคไม่ใช่จะ สำเร็จได้โดยง่ายค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูโชคดีค่ะ